จะวิวาใต้หมู่ดาวดวงใจสุขสกาวดวงดาวเป็นพยานจะรักเพียงแต่เธอจะรักตลอดกาลจะหวังสร้างเสมอ จะมีแต่เธอฉันสัญญา
และในงานแต่งงานครับก็ต้องมีเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับซึ่งเพื่อนเจ้าบ่าวของเรานี่ระดับตัวแสบนะครับมาด้วยกันถึง2คนถ้าเขารวบรวมตัวกับเจ้าบ่าวทีไรเราจะเรียกเขาว่าแก๊งสามทหารเสียวเวลาเขาอยู่ด้วยกันในวีรกรรมนี่พีคตลอดเวลาขอเชิญพบกับเพื่อนเจ้าบ่าวของเราในค่ำคืนนี้โป้และอั๋นครับ
โน่นคือเมืองไอเสียวไม่หาเนื้อเดียวเชียวเอาคนที่คุยแต่เพียงเราสอง
ไม่ใช่เวลามาลุยเลิกมองสาวพวกเราเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวตั้งใจช่วยหรือเปล่าอย่าอู้
รักแท้ทำให้คนได้พบกันสบตาเท่านั้นจะก็ไว้วัน แต่ในการผ่านไปได้
รักแท้แม้ในวันที่วุ่นวายจับมือกันไว้ก็จะพ้นไปเพียงมีกันและกันเป็นไปได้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 
เป็นไปได้ครับความรัก นับได้ว่าเป็นมวยที่ถูกคู่เชิญพบกับป๋าเกริกกับแม่นม
ลูกฉันไม่ควรต้องเลือกมัน
ลูกคุณลูกฉันเลือกด้วยหัวใจ
ฉันปล่อยให้เลือกผิดใช่ไหม
ปล่อยเขาสองคนเรียนรู้กันไป
เห็นหน้ามันเจ้าชู้ฉันรู้ทันหากเผื่อลูกฉันมันคงหาใหม่
เหมือนคุณหมาน่ะเหรอ
ดูไปเพราะว่ามันไม่ตายดี
ก็คอยจะขู่จะฆ่าหยุดซาสักทีมาเฟียแค่นี้มาไฟกับนางพยาบาลมาเลยคุณฟ้า
ไม่ต้องทำเมามาพูดจาให้จงระวัง
ว่าชีวิตฉันนั้นมันแสนเศร้า อยู่กับตาเท่าไรน้ำยาบทหนังของเธออย่างไรละว่า มา ต้องไม่ชัดช้าต้องรุนแรงหรือร้อนชาถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าช้า
นั่นคือบรรดาคนรอบๆตัวของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวครับแต่เรายังไม่เจอโจทย์กันเลยขอบอกเลยว่าโจทย์ที่จะมาร่วมงาน
หากวันหนึ่งที่ฉันลืมตา อยู่กับสิ่งที่ต้องจำใจ ถ้าไม่ลองเป็นฉันแสนสวยในคืนที่เพล ดไป เจ็บใจเหมือนต้องรับโทษทัน
อยากมีเธออยู่เคียงดังเงา อยากมีเราเดินในวันวาน แต่วันนี้ทุกอย่างเป็นเพียง ฝันไป มองดูเธออยู่ใกล้เพียงเท่านี้แต่ไม่มีสิทธิ์คว้าได้ด้วยใจเจ้าสาวที่ยืนกับเธอทำไมที่สุดไม่ใช่ฉัน
ยินดี
เมื่อไรที่เสียวจะไม่รู้ฉันยังสบายจะเป็นเสียวเมื่อไกลผู้ชายที่เธอไม่อายใจเลยเบเบ้ เมื่อไรที่เสียวเต้นเพลงของเจ YMCA เจคือ Dancing Queen เสียวจะต้องเต้นท่าคริสติน่าคนไหนของฉันชื่อว่ากากามีมาดอนน่าเป็นปาเถิดเธอ พอใจจะเสียวใครเมินฉันแย่ อย่างไรไม่แคร์ไม่ ต้องต่อแล้ว ตัวตนที่แท้ตัวแม่ความเสียว
รักด้วยศรัทธาใส่ใจรักให้ผูกพันจงเริ่มต้นครอบครัวที่ฝันเริ่มต้นจากวันนี้ บนถนนของชีวิตที่สุดแสนไกลสองคนจะกุมมือเคียงข้างไปต่อให้พบกับวันที่ร้ายดีแค่ไหน
จงยังมีกัน
มีกันและกัน ชีวิตคู่สู่หนทางสุขสันต์
ยินดีด้วยครับจากวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ โอ้โห แหมผมไม่ต้องมาแนะนำกันอีกแล้วนะเรามาพูด่คุยกันเลยดีกว่า
ใช คือแค่ดูก็รู้แล้วว่าใครเป็นนางเอก
ว่า ใคร
อ๊อฟ ปองศักดิ์ ใส่ส้นสูงไม่แคร์กันเลยอ่ะ
เออ
ปวดเท้ามากเลยค่ะพูดตรงๆปวดมาก
ปวดเท้าไหมฮะ แต่อยู่ในห้องข้างหลังคุณเดินใหญ่เลยนะ คือแบบมีความสุขมากเลยอ่ะ
มันเป็น character ไง
เป็น character นะ
อันที่จริงแล้วจะว่าใครเป็นพระเอกนางเอกก็ว่าไม่ได้ในเรื่องนี้นะ เพราะว่าชุลมุนชุลเกกันเหลือเกิน
ฮะ วุ่นวายไปหมดเลย
อ่าฮะอ่าฮะเอาล่ะ เรามาเริ่มพูดคุยกับ เจ้าบ่าวของเราก่อนดีกว่า แกงส้มครับผมแกงส้มเพิ่งได้ผ่านงานละครเวทีเรื่องขัตติยามา
ครับผม ใช่ครับ
ในเรื่องนี้มันแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างฮะ
อ๋อแตกต่างกันเยอะครับผมอย่างเรื่องของเพลงแล้วกันคือเพลงเนี่ยคือหมายถึงว่าการร้องเนี่ยอย่างเรื่องแล้วมันก็จะเป็นพีเรียดหน่อยเรื่องนี้เป็น
อ่า อ่า
modern นะครับอาจจะร้องเขาเรียกว่ามีความป๊อปมากขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าฮะแต่ว่าเรื่องของ character เนี่ยคือรักจริงเนี่ย ยังเหมือนเดิมครับ
character เป็นยังไง character เป็นยังไงคือคุณอยู่แก๊งสามทหารเสียวเนี่ยมันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
คือสามทหารเสียวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแก๊งที่ก่อตั้งมานานมากแล้วนะฮะแล้วก็คือเสียวกันอยู่3คนนะฮะ
ครับผม ฮะ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าสนิทกัน
แล้ว
แล้วก็
คุณขอเข้าไปร่วมเสียวด้วยได้ไหมคะ
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าคือเป็นคนเจ้าชู้คือหมายว่ารวมตัวแก๊งแบบว่าโหเลหญิงจีบสาว
อ่า อ่าอ่า
ใช่ครับผมแต่ทีนี้ด้วยที่ว่าเราเนี่ยนะเป็นคนดีหน่อยนึง
อืม
คือมี
หน่อยหนึ่งเนาะ
หน่อยนึงคือมีโอกาสได้มาพบเจอกับผู้หญิงคนนึงแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า คนเจ้าชู้คนนี้อยากจะหยุดหัวใจไว้ที่เขาคนเดียวเลยอ่ะ
โอ้
ใช่
เราแล้วเหรอ
อะไรครับ
ลืมพวกเราแล้วเหรอ
ผมต้องจำด้วยเหรอ
โอ้
นี่ไงนี่ไง
เออ
ลืมวันนั้นไปแล้วใช่ไหม
เอ้ย
ทำไม inner แรงแรงนะฝั่งซ้ายเนี่ยนะ
จนแกงส้มเอ๊ะวันไหนวะ หรือเราพลาดอะไรไป
เออ นะฮะ
มาทางพี่ออฟกันบ้างมาทางพี่ออฟกันบ้าง
พี่ออฟพี่ออฟ
อะไรครับ
คุณรับบทเป็นใครฮะเป็นอะไรยังไงฮะคุณ
เธอ
เป็นตุ๊ดมโนคนหนึ่ง
ตุ๊ดมโน
เอางี้ถ้าพูดตรงๆคือแบบ character แบบชัดเจนก็คือแบบเป็นตุ๊ดมโนคนหนึ่งที่มีความรักให้เขา
อ่ะ
ตายตายแล้วรับบทตุ๊ดด้วยอ่ะนึกออกป่ะ
ให้กับพระเอก มันคือขัดมาก
มันดูยากไหม
นี่ขาสั่นเลยนะ พูดถึงเรื่องตุ๊ดอะไรก็ไม่รู้ปากสั่นเลย
เป็นไงแซ่บไหมบทในเรื่องนี้
แซ่บมากคือแซ่บมากครับเพราะว่า character ของตัวที่เราได้รับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนอยู่แล้วก็มันมีเรื่องราวที่จะทำให้คนดูทุกๆคนน่ะ จะต้องอึ้งทึ่งแล้วก็เสียวแน่นอน
โอ้แต่เห็น
เพราะคุณเป็นตัวแม่แห่งความเสียว
<laughs> ทำไมต้องทำ
เกลียดหน้าเกลียดหน้า ไม่ชอบเลยอ่ะ
แต่เมื่อกี้เพลงเธอแซ่บนะ
แซ่บสิ
แบบว่าเพลงจับ
ถ้าเกิดว่าวันเล่นจริงคนดูลุก
คนนั้นเป็นเก้ง
ตุ๊ดแน่นอน
เป็นเพลงจับเก้ง
เพลงจับตุ๊ดแน่นอนเลย
แต่ก่อนหน้านี้ในลมหายใจ The Musical
อกหักไง
อกหักคุณเป็นชายหนุ่ม
ก็เลยเปลี่ยนแปลงมาในเรื่องนี้ หลังจากที่โดนหญิง
อ๋อ มันเป็นพักต่อกัน
เป็นภาคต่อทาง
อกหักจากเรื่องนู้น
จิตของเราเอง
ปั๊บเปลี่ยนมาเป็นตุ๊ดเรื่องนี้
ใช่
ขอให้จำเริญครับผม เอาล่ะมาคนต่อไปกันบ้างเธอคนนี้ฝากฝีมือการแสดงไว้ที่โรงละครแห่งนี้ตั้งแต่เริ่มเปิดโรงละครในฟ้าจดทราย The Musical ครับแล้ววันนี้เธอกลับมายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหญิง รฐาจ้า เป็นเมียเจ้าพ่อ
เจ้าแม่
เป็นเมียเป็นเจ้าแม่ไงเป็นเมียเจ้าพ่อไง
เป็นเมียเจ้าพ่อ
เมียเจ้าพ่อ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่เบื่อผัว
เบื่อผัวค่ะ
ทำไมเบื่อผัว
ก็มาหาผัวใหม่ในงานนี้ค่ะ
นางจะมาหาผัวใหม่ในงานนี้
ใช่
เจอไหม
ไม่บอก
หาผัวหาเมียก็หาได้ตามงานแต่งงานนะครับผมนะครับผมอย่าไปเอาคนบนเวทีนะครับเพราะกำลังจะมีผัวใหม่นะครับผม อย่าเป็นไงบ้างบทบาทการแสดงในเรื่องนี้มันยากง่ายยังไง
ก็จริงๆต้องเรียกว่ากลับมาสู่บ้านหลังเก่าเนาะแล้วก็ได้มาเจอกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ได้ร่วมงานกันแล้วก็สำหรับ character ตัวนี้เนี่ยจริงๆ7 ปีที่แล้วเล่นเป็นตัวร้ายยังไง7 ปีผ่านไปเอกลักษณ์ชัดเจนก็ยังเล่นเป็นตัวร้ายอยู่อย่างนั้นนะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลง character อะไรเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีความ modern อย่างที่บอกเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบทพูดก็ตามหรือบทในเนื้อเพลงก็ตามมันเป็นสิ่งใหม่ๆและหญิงเชื่อว่าคนที่มาดูละครเวทีเรื่องนี้จะได้รับอะไรใหม่ๆกลับไป
มีความร้ายและมีความ comedy อยู่ในตัวด้วยไหม
มีความ comedy ด้วยมีความเซ็กซี่ด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยอันนี้แค่มองก็รู้เนาะ
ยากมากเลยอ่ะ
นี่ฉันบอกเลยนะถ้าฉันใส่ชุดนี้ฉันก็เซ็กซี่เหมือนกัน
อาจจะเปลืองสกอตเทปนิดนึงนะครับผม
นี่นะ หญิงนะจำหญิงได้ปะ
มาดูกันอีกหนึ่งคนฮะคนนี้เดินเข้างานรู้เลยว่าเป็นสิริมงคลกับงานวิวาห์แน่นอนนะฮะชุดดำขนาดนี้คุณ
ยังไง
ค่ะ ก็กลัวว่าเดี๋ยวเจ้าบ่าวจะจำเราไม่ได้
คือเป็นแฟนเก่าเป็นแฟนเก่า
อยากจะให้เขา เรียกความทรงจำของเขากลับคืนมาว่าจริงๆแล้วก็มีแฟนอยู่แล้วไงล่ะ
อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น ขึ้นเลยอ่ะออฟดูแลหน่อยสิยังไงดีอ่ะ
เธอมาทีหลังฉันมาก่อนนะ
เป่ายิงฉุบกันไหมล่ะ
แพ้เป็นเมียหรือแพ้เป็นผัวเอาไง
นี่
หลักฐานมาตุย
แต่ออฟบอกออฟมาก่อนใช่ไหม
ใช่
นั่นคือที่มาความว่าได้หน้าแล้วลืมหลังไง เข้าใจไหมออฟ
นี่ออฟไง
พัชชา
ค่ะ
อะไรที่พาเรามางานแต่งวันนี้คุณหมายจะมาทำอะไรในงานแต่งวันนี้
จะมาทวงผู้ชายของฉันคืน
อ๋อ
ไม่มีอะไรก็เลยแต่งตัว soft ๆมา
ครับผม
ซอฟมาก
soft แต่แย่
อ่าฮะยุง
พ่นไฟไหมฮะพ่นไฟไหมฮะ
เล็กๆก็ดูจากขนาดชุด
เล็กๆเบาๆอืม
ดูเจ้าสาวตัวจริงยังใส่ชุดเล็กขนาดนั้น
อ่าฮะ นี่ใส่ชุดอลังการมากใส่ชุดอลังการมากถ้าเกิดงานแต่งนะแล้วมีผู้หญิงแต่งตัวอย่างนี้มาในงานแต่งงานนะ
ค่ะ
ฮะ
ผมเรียกรปภจริงครับผม
พี่เรียกรปภ
ผมกลัว ครับผม
น้องหยิบไม้ไล่ตีเลยนะฮะ น้องไม่ต้องตามใครเลยอ่ะ
เดี๋ยวมึงจะมีงานแต่ง
มาถึง อะไรนะ
มึงจะมีงานแต่งใช่ไหม
เพราะต้องขอประทานโทษเพราะว่าแบบเป็นคนพูดตรงๆ
มึงก็ข้ามบ้างก็ได้นะ
เออโอเคนะโอเคนะสบายใจแล้วนะ
เริ่มไม่โอเคแล้ว
คนต่อไป เป็นหนึ่งในแก๊งสามทหารเสียวหนุ่มกล้ามแน่นของเราเคยมีผลงาน musical ให้เราได้ชมกันหลายเรื่องแล้วอาณัฐพลครับ
ครับผม
เธอรับบทเป็นใครนะโป้ง
โป้งครับ
อ่าฮะสามทหารเสียว
สามทหารเสียวเรียกว่าเป็นหัวโจกของแก๊ง
อ่าฮะ
นะครับโตมาด้วยกันแล้วก็เรียนมหาลัยเดียวกัน
อ่าฮะ
นะครับ
โตด้วยกันทำไมสำเนียงออกอีสาน โอ้โห
มหาลัยผมชื่อมาอีสาน
โอเค
จบไหม
จบครับผมจบครับ อ่าฮะโตมาด้วยกันเรียน
นึกเหมือนน้ำพืชเลย
เรียนด้วยกัน
ครับผม
อ่าฮะแล้วยังเจ้าชู้อยู่ไหม ยัง
เราในเรื่องใช่ไหมฮะ
เออ นี่ไง
ต้องบอกว่า
คนมีแผลเยอะครับผม
ตัวจริงกับในเรื่องมันคนละตัวกัน
อ่า
ในเรื่องนี่เจ้าชู้มาก
อ่าฮะ
นะครับแล้วซึ่ง ตัวจริงเจ้าชู้กว่า
ในเรื่องนี้จะเป็น
เจ้าชู้มากแล้วที่เรามางานแต่งงานนี้นอกจากจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วเนี่ยเรายังมาเหล่หญิงในงานด้วย
เจ้าชู้ โอ้
ครับ เดี๋ยวนะ
มันมีจริงๆนะในงานแต่งงานนี่แบบหนุ่มโสดมาคนเดียวแล้วรอดูก่อนใครรับดอกไม้มันก็อยากมีผัวแน่นอนเลย จะรอดูตอนรับดอกไม้
ที่ออกไปยืนรับดอกไม้คืออยากมีผัวเหรอ
ใช่ครับผม
ตายแล้วคุณ
ผมพยายามจะเชิญสาวโสดเวลาไปงานแต่งงานนะสาวโสดเชิญมาด้านหน้าเวทีครับ
ใช่
ไม่ค่อยมาใครอยากมีผัวทางนี้มากันใหญ่เลย รับรองว่าได้ผลเอาล่ะเป็นคนเจ้าชู้
ครับไม่ใช่อาครับโป้ง
โป้งเป็นคนเจ้าชู้ไม่หลุดไหมไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
อีกหนึ่งคนฮะมาในลุคเนิร์ดๆแต่เชื่อว่าข้างในต้องแน่นมาก
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่จะมาหาสามีในงานแต่งงานนะครับผม
คุณฮะคุณ
ครับผม
รับบทเป็นใครอะไรยังไงฮะ
ชื่ออั๋นครับชื่ออั๋นก็เป็นเนี่ยอยู่ในแก๊งสามทหารเสียวที่เราพูดก็กระดากปากนิดนึงนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมจะเป็นคนที่เรียบร้อยในแก๊งเป็นสัตวแพทย์เป็นคนรักสัตว์อะไรเงี้ยครับ
ไม่จริงหรอกเรียบร้อยเรียบร้อยก็เสียวได้
ไอเรียบร้อยอย่างเงี้ยกินเรียบทุกลายเลยจริงๆพูดจริงๆอ่าฮะ
เนี่ยแหละครับ
ได้ข่าวว่ามีความลับสำคัญกุมไว้อยู่ในมือด้วย
จะเป็นคนเดียวที่รู้ความลับเรื่องหนึ่งที่เป็นคีย์กับเรื่องนี้เลยครับ
ถ้าใครรู้ความลับนี้ไป
คือเรียกว่าวันไหนผมไม่มาแสดงก็เรื่องก็ไม่จบอะดำเนินไปเรื่อยๆ
นะครับ เพราะงั้นรบกวนมาทุกวันนะครับผม